มาพี่น้อง บ่เว้ากันหลาย สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับ ลาบกุ้งก้อยกุ้งกินแซ่บๆนะครับพี่น้อง กับแซมพ่อบ้านอินดี้ คำแรกแหกหมานครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวกุ้ง มาพี่น้อง มื้อนี้มาลวกมาลวนนิดๆนะครับพี่น้อง เอาแบบว่าพอเป็นสีสันนะครับพี่น้อง ประมาณนี้เลย ไปลาบกุ้งกินแซ่บๆนำกันครับ มานะครับพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ มื้อนี้เรียบร้อยครับพี่น้อง จัดจานลาบกุ้งนะครับพี่น้อง นี่แกมผักสดๆของเฮานี่แหละพี่น้อง ไปแซ่บๆนำกันครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มามื้อนี้อยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้อง แซมพ่อบ้านอินดี้มาชวนพี่น้องกิน มาชวนพี่น้องแซ่บครับ นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลาบกุ้งนะครับพี่น้อง คลิปก่อนกินลาบหมึกไปแล้ว มื้อนี้ก็จัดเป็นลาบอีกคือเก่านะครับพี่น้อง เป็นลาบกุ้งก้อยกุ้งนะครับพี่น้อง นี่แกมกับผักสดๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ใบบักกอก ยอดบักกอก มีบักพริกเขียวนะครับ มีบักแตง บักพริกแดง บักพริกน้อยนะครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง บ่เว้ากันหลาย คำแรกแหกหมาน แซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ครับ ก้อยกุ้งตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย เหีย เบิ่งเห็นบ่ โอ้ จ้ำน้ำไปนำพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆเลย เดี๋ยวสอนมันซดน้ำนำพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บ กุ้งแบบไซส์ 12 13 ตัวโลนะครับพี่น้อง เป็นไงลูกโดด นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตัวกุ้ง เนี่ยพี่น้องเอ้ย คลิปก่อนลาบหมึก คลิปนี้จัดลาบกุ้งเลยพี่น้อง คำข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คุยพี่น้องเอ้ย จ้ะ โอ้ จัดไปครับ แซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้พี่น้อง บ่เผ็ด บ่ขิว กินได้ครับ ถือว่าเข้ากัน เนื้อบักกอกก็จะแก่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อีหลีลาบกุ้ง จ้ำน้ำไปพร้อม โอ้โห เนื้อบักกอก ซดน้ำพี่น้อง ลองมาเรียงพี่น้องเบิ่ง ความตัวใหญ่ โอ้โห เนี่ยพี่น้องเบิ่ง แบบไซส์ 12 13 ตัวโลนะครับพี่น้อง เห็นปะ ตักน้ำมาราด แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับ เข้ามาเบิ่งคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้ว ก็อย่าลืมไปหาแนวกินมานั่งกินข้าวแซ่บๆไปนำกันครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ได้ลาบกุ้งตัวใหญ่ มาชวนพี่น้องกิน มาชวนพี่น้องแซ่บครับ โอ้ เต็มปากเต็มคำ ลูกโดดแดง ลูกโดดเขียว สุดยอดนะครับพี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดลาบกุ้งก็บ่ยากนะครับพี่น้อง ก็คือกันกับคลิปลาบหมึกเลยพี่น้อง ลาบแบบเดียวกันเลย แต่เปลี่ยนแค่ตัววัตถุดิบนะครับ จากหมึกเป็นกุ้ง หรือว่าเป็นเนื้อ เป็นไก่ เป็นหยังก็ได้พี่น้อง คล้ายๆกันเลยแหละ สุดยอดพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ ลาบเนื้อแดงๆ แซ่บครับ พี่น้อง ลาบกุ้งตัวใหญ่เลย ผักลาบเข้าไปตามคนครับ สุดยอดพี่น้อง เผ็ด แซ่บ นัว ถึงใจ พี่น้องคนดู FC ทุกคนนะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเมนูนี้กินเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง แซ่บ เป็นกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับพี่น้อง สุดยอดอีหลี ข้าวปั้นใหญ่พี่น้อง ยังอยู่สองสามคำ พอดีอิ่มพอดีแซ่บอีกแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ โอ้โห ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ กับกุ้งตัวใหญ่ จัดไปครับ เอาลูกโดดลูกน้อย กับยอดมะกอกแก่ๆ กับบักพริกหน่วยใหญ่ สุดยอดนะครับพี่น้อง ก่อนจะลากันไปในคลิปนี้นะครับ โอ้ย ตัวใหญ่ดีพี่น้องเลย สุดยอด แต่อย่าลืมไปหาแนวกินมานั่งกินข้าวแซ่บๆ ไปนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องเอ้ย สำหรับวันนี้ลาพี่น้องไปกับคำนี้ครับ โอ้ย ลาบกุ้งก้อยกุ้งตัวใหญ่ แกมผักแซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอด